สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ เช้ามื้อใหม่ครับ คือเก่าครับผม ชีวิตประจำวันครับ มื้อนี้งานเข้าพร้อมครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ งานเข้าหยังครับ ปัญหาเฉพาะหน้าพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม เป็นข้างหลังครับ ผู้จัดการ ย่างไก่เริ่มย่างแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ โอ้ งานเข้าพี่น้องมื้อนี้ ครับ ปัญหาเฉพาะหน้าอีกแล้ว นี่ครับ กลับจากตลาดมาครับ โอ้ นี่ครับ แนวขาดบ่ได้ครับ กินซุมื้อเอาโลดครับ ขาดบ่ได้กินคือจั่งกินข้าวบ่อิ่มนี่ครับ ของซื้อมามื้อนี้ครับ นี่ครับ ปัญหามื้อนี้ครับ โอ้ย เบิ่งครับ นี่ไง เห็นไหมผู้จัดการ
มันรั่วไง
เออ รั่วไหม ติดพื้นเลย บดมาจากตลาดครับ โอ้ย นี่แหละครับ ซื้อของเรียบร้อยแล้ว ขึ้นของเรียบร้อยแล้ว จั่ง เอารถคือเป็นเอียงๆ ครับ เบิ่งครับ นี่แหละปัญหาที่ต้องแก้มื้อนี้ครับ ต้องฟ้าวเฮ็ดให้ทัน แล้วก็ออกไปขายของให้ได้ครับมื้อนี้ ไป ผู้จัดการเอาลงเลย เดี๋ยวจะได้ซ่อมรถต่อ
ซ่อมทันอยู่บ่
ทันบ่ทันก็ต้องซ่อมตั๋ว มันต้องเฮ็ดครับ มันลงทุนมาแล้วครับมื้อนี้ <laughs> บ่แม่นน้อยครับ ผมก็ไปจ่ายตลาดกลับมา ผู้จัดการกับน้องก็สิเฮ็ดงานถ่าอยู่เฮือนนี่แหละครับ นี่ อยู่ร้านนี่ครับ เริ่มย่างกันแล้วครับผม ของมื้อนี้ก็ประมาณนี้ครับผม แต่ละมื้อจ่ายตลาดนะครับเนาะ เฮ็ดไปสู้ไปครับ ได้หน่อยดีกว่าบ่ได้ครับผม คันมื้อใดบ่ได้ขายของนี่จ่ายเงินอย่างเดียวครับ มีแต่จ่าย มื้อนี้ผมสิให้ผู้จัดการยกลงผู้เดียวเลยครับ เบิ่งพู้น โอ้ แข็งแรงขนาดนี้ผู้จัดการผม ไปพู้นนะครับ ขนไป โอ้ย งานงอกครับ อ๋อ ขายทันบ่เนาะมื้อนี้ <laughs> จั่งซี้ล่ะครับปัญหา แต่ผมมียางในแล้วก็มีสูบ เปลี่ยนเองได้ครับ หมายถึงว่าซ่อมเองได้อยู่ บ่ต้องรอร้านเปิดครับ ของพวกนี้ต้องเตรียมไว้ครับ ถ้าขายของนะครับเนาะ เราเปลี่ยนเองหยังได้ก็ดีขึ้นไปอีกอย่างหนึ่งครับ เพราะว่าเราบ่ต้องไปรอร้าน ถ้ารอร้านนี่แล้วเลยครับ บัดนี้บ่ได้ขายแท้มื้อนี้ เพราะว่าผมต้องไปขายอีกซอยหนึ่งประมาณห่างไปอีก 3 โลกว่าครับ เตาแรกเริ่มลงไปแล้วครับ อีกเตาหนึ่งพันได้เอาลงครับ กำลังติดเตามานะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้พาเบิ่งบรรยากาศส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณที่เข้ารับชมครับ ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่ให้กำลังใจครับผม นี่ครับ ปัญหาแต่ละมื้อมันสิบ่คือกันครับผม โอ้ มันนี่ครับ เขือมื้อนี้บ่ค่อยแพงครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะจัดการแก้ไขรถก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณที่เข้ารับชมครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม